สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะฮะเดฟคิดจาก warz-66 นะฮะ warz-sixtysix ซีซั่น2โอเคนะฮะ คลิปนี้จะเป็นการสอนเช่าเซิร์ฟฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มล็อกกี้หรือว่าเซิร์ฟเช่าล็อกกี้หรือว่าฟาร์มบอส ขั้นแรกนะฮะ ให้กดไปที่ Play Game แล้วก็ลงมาที่ My Server ล่างขวานะครับ My Server รอสักครู่นะฮะ โอเค วิธีเช่าเซิร์ฟล็อกกี้เอาไว้จัดกิจกรรมภายใน clan หรือว่าเอาไว้ซ้อมยิง หรือว่าเอาไว้ยิงเล่นกันนะครับ ให้ดูตรงนี้นะ เล่นล็อกกี้นะฮะ แล้วก็ส่วนเซิร์ฟเวอร์ฟาร์มบอสเอาไว้ยิงบอสเอาไว้ฟาร์มนะฮะ จะอยู่ด้านขวา เป็นปุ่มที่2นะครับ วิธีเช่าให้กดเข้ามาสมมติเราจะเช่าเอาไว้ห้องไว้ฟาร์มบอส กดไปที่ rent ฟาร์มบอสนะฮะ เลือกประเทศ สล็อตคือจำนวนผู้เล่นสูงสุดภายในเซิร์ฟฟาร์มเรานะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นจำนวนวัน เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะฮะ ประเทศจำนวนผู้เล่น แล้วก็จำนวนวันให้ใส่ชื่อเซิร์ฟเวอร์ฟาร์มของเรานะฮะ password ของเซิร์ฟเวอร์ฟาร์มนะฮะ ช่องติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ 3 ช่อง กด rent server นะฮะ ถ้าเราไม่ติ๊ก 3 ช่องนั้น มันจะไม่แสดงชื่อภายใน map จะไม่แสดงเป้าภายใน map นะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้ติ๊กหรือว่ามีปัญหา มันไม่มีเป้า มันไม่มีชื่อนะฮะ ให้มาหน้านี้นะครับ แล้วก็ไปกดที่เซิร์ฟเวอร์ที่เราเช่า กด setting ตรงนี้ได้เลยนะฮะ โอเค เมื่อเราเช่า status เซิร์ฟเวอร์จะเป็น pending นะฮะ pending คือเซิร์ฟเวอร์ยังไม่ออนไลน์ก็คือยังเข้าไม่ได้นะฮะ ต้องรอประมาณ 5 นาทีให้เซิร์ฟเวอร์ขึ้น status ออนไลน์แบบเซิร์ฟนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าได้ วิธีต่ออายุเซิร์ฟฟาร์มก็กดไปที่เซิร์ฟฟาร์มที่เราจะต่อแล้วกด renew ข้างหลังนะฮะ แล้วก็กด renew เลือกจำนวนวันได้ตามปกติ วิธีให้เพื่อนจอยเซิร์ฟฟาร์ม กดไปที่ Play Game นะฮะ ไปให้เพื่อนเข้าไปที่ private server แล้วก็ค้นหา ชื่อเซิร์ฟฟาร์มของเรานะฮะ แล้วกด apply ไป ประมาณนี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ เผื่อแบบ จะมีการอัปเดตแนะนำเทคนิคในการเล่นเซิร์ฟเวอร์ warz-sixtysix นะครับ ขอบคุณมากครับ